ไม่เอาคืน
เครียดบ่
เครียด เอาปลอบใจก่อน
เปิดเผยตายให้เข้ามา เป็นยังเงิน 1,500 นี่กะ เอาคัก
โอ้ เสียแต่ว่า 1,500 เนาะ ให้จุ๊บแก้มนี่ก็ดีแล้ว
มาใช่ไหม
เงิน 1,500 ให้พี่น้อง 1,500 จ้าง
1,500 สอง
กล้องมาให้พี่น้องเอ้ย อยู่บนรถบนรางวันนี้
ไป หนาว เดินทาง เดินทาง
เดินทางได้บ่เนี่ย
ทาง เดินทาง
โอ้ย
ก็ไปทะ
ถ่ายอีกแล้วเนาะ ความเดินทางอีกแล้วให้พี่น้อง
ทางอีก
ไปปะเลย
ปะอีกแล้ว
พอมาบอกให้หมู่เครียดแล้วก็ไปปะเลย
มาบอกให้สั่ง
เนาะ เพราะว่าหมู่เครียดแล้วก็ไปปะหมู่แล้วบัดนี้เนาะ
ได้ก่อน
กราบสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง พอดีเอาข้าวขึ้นมาสีอยู่เฮือนป้ากันพ่อพี่น้องเอ้ย
ไปก็ต้องเอาข้าวมาไว้ก่อน เนาะ สีก็เฮ็ดกิน พากันเฮ็ดกินเองรู้แหละ
ไปเฮ็ดเองรู้แล้วเนาะ เฮ็ดกินนี่ เฮ็ดกินเองได้เสมอ
เองรู้แล้วบาดนี้
อึ๊บ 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 แม่ก็ยังบ่ทันตื่น น่าสิตื่น ไปแบกได้เห็นว่า บ่ได้แบกได้ เห็นว่าเฮ็ดกินเองก็ได้ <laughs> ตัวนี้ยอมแพ้ได้แต่นี่ โอ้ย นี่ได้ สิไปนำบ่นี่เฮ้อ ไปแม่นี่ เอาไปนำเด้อนี่ นี่ เอาไปนำเด้อนี่ ไปนำเด้อ <laughs> โอ้ย เอาไปนำบ่นี่ นี่ เอาไปนำแม่นี่นะ
ไป ไป
โอ้ย เนาะ ข้าวมาสีสองสอบให้พี่น้องเอ้ย
ไม่
ข้าวไหม้หอมกุ้ง เจ้าบ่เสียไปกินเนาะ จักสอบหนึ่งเนาะ
โอ้ บ่ทันนะ บ่รอบหน้าก่อน
รอบหน้ากันเนาะ เด้
เอาไปใส่นี่
เพิ่นเอาผู้เพิ่นไป
ลบ ลบ ตาย
หยุด หยุด จะสิตก จะสิตก หยุด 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 <laughs> มากันเลย
เฮ้ย ของกลัวอะไร
เฮ้ย เออ เรียบร้อย นี่เนาะ อยู่นี่ก็มีเนาะ อุ้ย แบกขึ้นมาเฮ็ดหยังเฮ้ยบ่
มาเมื่อยซื่อ
เนาะ โอ้ย อยู่นี่ก็มีนี่ เขายังว่า เอาขึ้นมาเฮ็ดหยังอันนี้บ่ ชอบคือกันซ้ำวันนี้ โอ้ลูก เนี่ยมาเนาะ สิไปดินดินชายเนี่ยน่ะ ไป เข้าไปนำเน่ไป อ่ะ เน่ เอาไปเด้อลูก เอาไปเรียกนำเน่ลูก ว้าว เพิ่นไป
ขึ้นนะ
เออ เพิ่นสิไปเดา ก็เลยขี้คร้านไปเอาอีก แกไปได้อยู่ แต่ว่าเวลาไปเอาต้องไปเอาเอง
ได้ไปไหนบ่
สองสอบ เอาสีนอกได้สีอยู่นี่นะพระสิหามเขามาอีก บ่ไปจะเล่า สีล่างมานอกอีกบ่ สีล่างสีมานอกอีกบ่
เอาสีในนี่สี
ขี้พุ่นนะ
พุ่น แล้วเห็ดลงสีเหรอวะ เห็ดหลังคาไว้นี่ให้ลุงเฮิมเห็ดหลังคาไว้นี่เบิดคนสิมาสีนะ
งง
สังกะสีจัก3 4 5แผ่น แอ้มผ้ากระจาด
เออนะหลายสีก็มีเนาะ
งบบ่ต้องบานปลายผู้ดีใช่
น่ะ ไม่ก็มีน่ะเนาะ
ไม่ก็มีเพื่ออะไร
ครบไปได้
โอ้ยถอยรถเข้ามานี่เลิศอยู่นี่เลย
หาเก็บเงิน
เอานี่
นี่อีกว่ะ ไล่ได้ไล่อีกว่ะ
เป็นสีเข้าอีก
โอ้ยนี่เอ้ยเก็บเงินค่าไฟอะไร เสียเองเหรอค่าไฟเขาเก็บ
อืม
เออ
น่ารักเป็นหนึ่งเขาบ่
โอ้ยแนวนี้ ธรรมศาสตร์แนวนี้
อืม เจ๊ไปทางไหนล่ะ
แล้วเพิ่นสิไปแล้ว
เฮ้ย
ผู้เอาไปน้ำเลิศว่ะ มื้อที่สามข่อยได้แล้วนะ อืม
เฮ้ย
ผู้แดนอ้อมเพิ่นป่าอะไรกินนี่ ไปทั้งบล็อกเลยกินนี่นะ
เงิน
อืม ฮะ
ไป
อย่าเห็นมันนอน
แม่
เออ
นี่ ไปก็ได้
จักได้อยู่คือกัน
ไปก็ได้ ไปก็ได้ไปก็ได้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาไปน้ำเลยยังบอกอยู่
เอาบ่ใช่
ฉันไม่เลี้ยงแล้วมือที่สามเลยไม่เลี้ยงแล้วไปเลย
เห็นบ่ เห็นบ่
ปากเลยเลย
ไปถือยัง
จะกินใช่เลยล้มจืดล้มจืดเดี๋ยวนี้นะ อาบน้ำให้เมื่อคืนนี่
เลยเอา
คำเปื้อนอีกว่าได้อาบอีกได้นี่ มาอาบก็บ่ได้พอยัง อุ้มอยู่
ดูนะ
อุ้มกอดอยู่ก่อนมันนี่
มาบ่มีหาง
อาบก็ไข่ได้ชั่วโมงเลยอาบน้ำอุ่น <laughs> มากับน้ำอุ่นเถอะเลย
แล้วคุณคนล้น
อากาศน้ำอุ่นดิ น้ำอุ่นคือกัน อากาศน้ำอุ่นเลยลูกขนาดน้ำเย็นทางหนังในคน ใช่ในถุงเงิน ไปประดบมาเนี่ย
ใช่นะ
ฮะ
ใช่นะ
ยังอ่ะ
ใช่
ยัง
มาหน่อยมี
สั่งถามเฮ้
ตาย
เฮ้ยเนาะ ขารถบ่
มีแค่เราสองคน
เบิ่งหัน
เติมน้ำมัน
โอ
ไปเข้าได้ดิ
้ยเอาสอบละพันเด้อเขา
ว่าหรอก ไปบ่ใช่นี่
เอาเฮ็ดได้เสร็จแล้ว สอบละพันแน่น่ะ
อืม
เงินกับเงินเอามาจากอันนี้ครับ
33 44สองใบอ่ะยังอันนี้ดึกแท้
3 3 4 4
ใบนี่33นี่44ดึกท้ายมายังดึกแท้
เด็กแล้ววันนี้ก็
เอานะ โอ้
เอาเลขอันนี้เด้อย่างก็รถว่าซ้อนเด้12บ่
12
12เมื่อเช้านี่จกเงินออกมาจากกระเป๋าตั้งแต่จนลืมเสียยากับ 12 อันนี้ก็บ่
ลูกดึกดำบรรพ์ใดที่ 12นี่ไงนะ
1 1 2 1เหรอ212
1221
จับลักสองเด้อบัดน่ะ
มาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
แล้วได้เงินเมียให้ขวัญได้เอ้ยล่ะ
พอ
<laughs> เออขวัญกระเป๋าได้หั่นน่ะ
โอ้ยว่าสิพอได้เสียค่าห้องอยู่กัน
<laughs> ยอมได้เมียก็ได้
เอ้ยบ่จะบีได้ดิ
พอจะดีก็ได้พอจะดีแล้วเนาะ มีว่าดีกันนี่ล่ะใช้มียังหั่นน่ะ
โอ้ ยืมก่อนเดี๋ยวสิใช่หรอก
ยืมได้ <laughs> ยืมได้เงินมาฮอดล้านเนี่ย
ไปงอกกันก็ได้ นี่ก็ได้
ไป ไป ยืมเงินเมีย
ยืมเมีย1,500
เนาะ
ไปแรกเลยใส่เติมน้ำมัน
ปวดโพดละ
เสียค่าห้อง
ยืมไปยืมได้เห็นมีได้เส้นได้อย่างเงี้ยแม่ได้ถ่ายรูปน้ำไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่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 เนี่ย
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานเด้
หนึ่งสองสาม ยืมเงินเมียไปเสียค่าห้องมา
ขอยิ้มให้เลยเด้อ
ได้แล้วไปแล้วให้พี่น้องมึงแน่ โอ้เนาะเมื่อวานนี่บอกว่าฮักข่อยก็มาพ่อมาซ้ำกันแล้วป้าวันนี้มายืมเงินข่อยมึงแน่ก็จะให้หมดอ่ะเนาะ
เอาเบรกเขา
ก็มาเลย
เออ
เอาเห็นเลยจ้ะเนาะ
ข่อยโดนอุ้ยอยู่กัน10
ไปเด้อ
ปลายปีมาสองสามมือฮักซ้ำกันข่อยว่ะโพดโพพอให้ข่อยแน่หลายกว่าวะ
เอาโอ้แม่ ถุงเงินถุงเงิน
บ่สนใจอ่ะแม่ สรุปแล้วจะฮักมาจะฮักเมียมาเนี่ยเอ้าเขาบ่สนใจเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ว่า เขาบ่สนใจเพิ่นบาทนี่
ไว้จะหลอกจ้ะสนใจเมียก็ได้
<laughs>
เสียได้เพิ่มบ่
บ่สนใจเนาะยืมไปได้กี่นี่
เผื่อได้เพิ่มเป็น2,000เนาะ
เพิ่นไปเลย
ก็ได้1,500ยังไม่500
500
เนาะ
<laughs> 500เก็บกาแฟแล้วบาทนี่ <laughs>
โอ้ยไปเถอะเด้อ
ไปเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวฝากแม่เบิ่งเวียกในเฮือนชาติหน่อยละ
ปุจุบปุจิบกันบ่ก่อนไปก็ได้อุ้ยเดี๋ยวเอาจ้างกัน
มันแดด ฝนสิตก
เอาก่อนนี่ ว่านี่ไป หักมากูเมียไม่เอาคืนมาเนี่ยเครียดเอาปลอบใจก่อน
เครียดบ่ เปิดเผยตายเลยก็บอกเป็นยังเงิน1,500นี่กา เอาคักได้รอดิ
โอ้ เสียตั้งว่า1,500เนาะ หายจุบแก้มนี่ก็ดีแล้ว
มาใช่ไหม
ชื่อเลยเนาะ
เงิน1,500ให้พี่น้องจ้าง 1,500
เงิน 1,500 หอมซอง ว่าได้เกิดข่อยหอมวันนี้ข่อยได้อีกเลย
มันก็ยังบอกไล่อยู่นี่นะไป500ไอ้กาแฟวันนี้เก็บกาแฟวันนี้นะ
อาคมมีดอก1,500เลย บ่มีหนี่เด้อ
โอ้ยนี่เหรอ
หอมจบแล้ว
แรกว่า
ค่ะ
จบแรกนะ
กันเนาะ จุดแรกครั้งนั้นนะปากว่าเว้ยเราจะเห็นเนาะ
เอาบ่
ว่าปกติป้าจะบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องมุมนี่นะ
มันมีแนวบังคับเด้จะเป็นแล้วเพิ่น
บ่เลยค่อยเห็นเพราะเงิน1,500จึงเห็น เงินปัญหาเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ชิ้นนี้หันมาได้บัตร
จ้างจุ๊บจุ๊บสองอยู่เลยนี่อยู่นี่เบิดบาน
นี่วัดได้จุ๊บ
นี่หันเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยไปซะเด้อมีแต่ว่าได้เดินทาง
ไป ใช้ลูกสาวลูกชายจะนะเฮ้ย
ไปใจ
ไปอีกแล้ว
เสียงเด้อเบิ่งได้
ใช้ลูกมาหน่อยเลยลูก
เรื่องเนาะไปข้างหลังเด้อ
มาหน่อยทางนี้ล่ะ
ไปเนาะเดินทางเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พุ่นละพบเจอกันอยู่เซโปนไปเอารถน้องซอนขึ้นอู่ก่อนขึ้นรถก่อนบัดนี้มือออกเลยมื้อนี้แกมือออกรถเพิ่น
เดินทางปลอดภัย มือออกก็พอดีออกเลขออกเลยเนาะโอ
เมื่อวานนี้เขาซื้อไว้มื้อนี้ออกจากห้างไปเลยเด้
้ ตักเห็นก็7712ตัวของเรา
1712
1712เออ
อันนี้เลขทางไปเนาะ
ไปปะ พาไปเดินทาง
ไปแล้ว
เบิ่งรถเบิ่งล่างนี่ดีเด้อขับรถน่ะ
บ๊ายบาย
ไปมีผัวผู้เดียวซ้ำระวังได้เฮ้ย <laughs> นี่ เอ้ย โอ้ยยามอยากให้ประกาศหาผัวใหม่ยามเพิ่นดีกันเนี่ยผัวผู้เดียวนี่แหละ <laughs> เนาะนี่ฉันก็แนวนั้นแน่เนาะนี่เนาะ
มันจะให้นะ
บ่ว่าฉันก็บ่ไหวเนาะ
ประกาศหาเพิ่มเด้อผัวนี่
ว่าสิว่าละมาจุ้ยรถ
เห็นถือกันทุกกัน นี่ผัวผู้เดียวอ่ะลูกเห็นไหมลูก
<laughs>
อาบน้ำปะครับปะ อาบน้ำปะ
ไปอาบน้ำสีขาว
อาบน้ำสีขาว อาบน้ำสีขาว
อาบน้ำสีขาวได้นี่น่ะห่านกับเพิ่นกำลังสิเทคานอีกหั่นน่ะไวเติบ
ก่อเลยบ่
ก่อเด้เด้
ก่อวานนี่
ก่อบ้านนี่สิแล้วมื้อนี้ก่อ
อ่ะ
อันจะแล้วมื้อนี้ก่อน
สิไว้แท้
เอาสี่คนเนาะ สามสองคนสามคนก็ บาบวงคนก่อยปูนหิวปูนให้เพิ่น
เออได้อยู่เนาะ
หิวบล็อกให้เพิ่น เอา บ่ได้อีกก็ต้องไล่แล้วเนาะว่า
ดูดีเนาะ
<laughs> ตอนแรกๆเห็นนั่งเงานอนอยู่อ้าวว่ะ ตื่นนะว่าคึกแม่คำจิคึกว่ะ แม่ข่อยก็ออกไปข้างนอกเลยว่าไร ก่อนบล็อกตกจะตีนไข่ดึงค่ะ
เออ
เอาซะแล้วฉันจะบอกว่าคนเหตุงานก่อสร้างสิใส่เกิบบูดแล้ว มันมีความเสี่ยงนะแม่น
ป้องกันดิ ไม่ใช่สีขาวมาฉันบอก
สีขาวกันแน่นอน <laughs> ว่าพี่อ้ายย่อง ว่าคืออ้วนขึ้นนี่เนาะเหรอหน้าตานี่คือปรีขึ้นอยู่บัดนี้ละคือขาวเหรอ โอ้บอกว่าแล้วผู้สาวตามหลังแล้วบัดนี้วะ ผู้สาวญาติกันอยู่บัดนี้วะ แต่ต้องเปลี่ยนอีกหน่อยนึงวะความรู้ความขยันวะ
รู้อยู่อ่ะเออผสมเงิน
ก็ ว่านี่ก็ ว่าเลยเนาะ บ่มีแนวให้เฮ็ด ก็เฮ็ดเบื่อยๆเบื่อยๆนะหาเฮ็ดตามภาษาคนเฮ็ดนะ ตามเพลง
คนบ่ได้เฮ็ดเวียก
<laughs> อืม
ผู้ชายมือนี่
เออป่ะสีขาวให้พี่น้องเอ้ยบัดนี่
พูดเด้
พุ่นบ่
ถือเข่าเด้ มึงเข่าแล้วกันเนาะ
เออเป็นนะ
พี่เด้กินแล้วกันนะมันพุ่นได้
หนึ่งข่าวกันก็ได้
สิว่าเงี้ยแท้ได้ จะปิ้งปลากับอันย่างกุ้งนี่
เสื้อผ้าย่าก็ยังว่าขึ้นมาให้เราเลย ใช่เมื่อนี่ก่อนสะเมื่อเปิดห้านก่อน
แข่งขันแหละ
อ่ะพอดีซื้อมีมาไว้ปาดไว้ก่อน สิเพิ่มได้ราคาก่อน นี่ ตัวจะไปใช้มันนี่ ฮะเอ๊ะเดี๋ยวแกเข่าเนี่ยบนลงมาดินน้ำกันเลยเนาะ โอ้ย หาหมองชนดีๆ เออหาหมองชนดีๆรอ
เอาไปอาบน้ำเข้าไป
ก็พันยาเกี่ยวขาวโลบลงใกล้หมดเลย เนาะเห็นมาตู้ห้างบ่มีหยังกะมาเบิ่งเด้อตู้สาวมีหยังบัดมาเบิ่งเด้อเต็มปึ้งอยู่บัดนี้
เต็มได้บ่
ว้าย
เอ้ยสิดุ
น้องบอมตีนเต็มปึ้งอยู่ห่า ลงบ่ สิลงอยู่บ่มื้อนี้ ลงอยู่บ่มื้อนี้
เป็นเพื่อนอยู่ดีอย่างเดียว
บ่ เพื่อนอยู่นี่ยังไกลก็เพื่อนสาวแล้ว โทรจะดีลงมาดินพี่เดิมมาดิเด้อ เห็นบ่ นี่มาหนาวนะฮะ เออ หนาวนะฮะ สีขาวให้สาวนั่นเด้อ
นี่ว่าอะไรสิ สีขาวของเราบ่มักทำ
ฝาชื่อบ่เนี่ย
เออ เอามาค้ำนี่ มันต้องมาเตาะเตาะตลอด
ทำกันเนาะเข่าลงนี่หลายติ
เขาลงลายเลย
โอ้เขาจะคือเลี้ยงหลายแท้เนาะ ค่อยๆเลี้ยงขึ้นจักชั้นบ่สองสามสามชั้น
สำคัญนั่น
ทำกันบ่
เฮ้ยตัวว่าชาวหาสอบผูกกันแค่เท่าสี่สอบนึง
สหาใช่ใช่หนีพอดี
นี่ก็ท่านได้ใส่กันนะ
นี่ดิเอามาพี่ดิ
ว่าดีก็สอบนึงแค่นั้นหายแล้วนี่
เดี๋ยวอยู่วันสักสองสอบจะได้ หายแล้วหายวิทย์อ่ะเวทว่าได
เดี๋ยวเราก็
อืม ไม่เป็นไร
เอาอีกสอบนึงว่าเราสีมาหายสอบนึงดิ หายซาวอีกจะเอาเขาเก้าซาวไปขายของมีไทยบ้านเอา
แบกไปอีกแล้วเนาะเนี่ย
เอาของไว้ไปให้ซาวเอาเขาเก้าซาวขายดิไปจ่ายค่าทางอีกค่าเห็ดทางอีก
เปิดทันได้เก็บหรอก <laughs> ทันได้แล้ว
เอาเตรียมไว้แล้ว
ทันแล้วทันแล้วเพิ่นมาเก็บกันไร
ไปเตรียมไว้พอดีเงินทับเบิดดิ
อากาศหนาวๆให้พี่น้องเอ้ยมันเย็นมื้อนี่นะปากกาสิซีดๆในด้านหน้าตาก็คือสิว่าได้ฮุบเหี่ยวไปน้ำ ลมน้ำแรงให้พี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าฮ้อนนี่ก็เหือออกเลยก็หน้าก็สิมันๆเนาะหน้าร่มนี่ก็หน้าสิแห้งๆทาครีมหยังก็บ่ได้เข้าซึมหยังเลย <laughs> มีแต่แหลกับหน้าลำอย่างเดียว นะ
ก้านเขา
ไป <laughs> ดีแล้วริมปากบ่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดออกให้พี่น้องเลย อันนี้มันเพิ่งจะหนาวมื้อนี้เนาะเริ่มมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็คือว่าเย็นธรรมดาอยู่มื้อนี้รู้สึกว่าเย็นแบบอื้อหือสั่นเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนี้นี่คือสิชนไอ้เส้นไว้จักนี่บ่ เส้นไว้จักนี่นี่
เป็นแล้วอาบไปแล้ว
อ่าได้บ่ อย่าว่าเส้นไว้
จะอาบเปิดน้ำไม่แล้ววะ
ดี เออเนาะ มื้อนี้ก็ เด็กลาออกเริ่มให้พี่น้องมื้อนี้นะผู้ใดฟันทีก็เม่นมาบอกเลยเด้อ <laughs>
ชื่ออยู่บ่
เอ้าบอกอะไรเนาะเผื่อเพิ่นเม่นเนาะบอกว่าเออตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อก็สนใจก็สิซื้ออยู่จักพันจักไหน ซื้อบ่ได้เนาะซื้อปองละพันกีบนี่แหละ ไปไปไปเอา พอได้ซื้อก็ไออาหารให้มาหน่อย
มาได้เห็นเพิ่นนั่นสึกได้เพิ่นได้ขึ้นหลายๆเฮ็ดติ
<laughs> เพิ่นดินร้ายเป็นบ่ ตัวดินน้ำพันอยากได้บ่ อ้าวไปเด้อไปเด้อไปเด้อนี่นี่นี่ มันมักหลินกันพลอยเลยเนี่ยเวลาหาจับกันพลอยนี่นั้นแหนขาแหนแข้งนั่นนี่นะ อ้าวไปได้เน่เน่เน่ไปได้เน่พูเน่ไปเอาได้ดู เฮ้ยถึงอ้ายแง่งใช่แล้วบัดเฮ็ด ไปไปน้ำอ้ายนะบัดนี่ ไปโอเคสนองให้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องมาส่งคุณสามีไม่คุณสามีมาส่งข่าวแน่ก็มาส่งคุณสามีแน่ยืมเงิน1,500ไป หอมแก้ม2 บาทให้พี่น้องเลย <laughs> คุ้มอยู่บ่ให้พี่น้องคุ้มอยู่บ่เนี่ยเนาะ <laughs> ข้าวได้บ่คุ้มเนาะเสียเปรียบเพราะ <laughs> อ่ะเจอคลิปนี้กะแม่น้องเปียวก็ขอลากันเด้อเนาะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขหูสุขคนเด้อมื้อนี้ก็อากาศหนาว
นี่ไปอาบน้ำลูกไป
อ่ะให้ร่ำให้ด้วยเบิดสุขหูสุขคนนะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย
มายายไปได้มันมาไปได้สาวเลย